กิ๊บมีผึ้งรังเนี้ยมาอยู่ที่บ้านน่ะได้เป็นปีแล้วอะค่ะ น้องก็เข้าใจหาที่อยู่นะคะ ไปอยู่ในกระถางต้นไม้ที่กิ๊บคว่ำไว้ แล้วก็กิ๊บก็จะเอาแบบกระถางอีกอันนึงอะมาทับเพื่อให้มันสูงขึ้นเป็น layer ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันไม่สามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้เลย เพราะว่าไม่อยากจะไปรบกวนน้อง ผึ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อว่าถ้าเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วอะ โบราณของเราอะจะเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ นำคุณนำโชคอะไรมาให้ เพราะว่าผึ้งเป็นสัตว์ที่ขยัน ก็จะส่งเสริมให้คนในบ้านมีความขยัน มีโชค มีลาภ อันนี้ก็คือความเชื่อนะ แต่ถามว่ากิ๊บเชื่อไหม กิ๊บก็เฉยๆอะ เพียงแต่ว่าที่กิ๊บให้น้องอยู่เนี่ย เนื่องจากว่าผึ้งอะเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ เพราะว่าถ้าเกิดเราอะ สูญเสียผึ้งไปหรือผึ้งสูญพันธุ์ไปจากโลกเนี้ย อีก 20 ปีอะพืชต่างๆก็ตาย แล้วหลังจากนั้นน่ะคนไม่มีพืชไม่มีอาหารน่ะเราก็จะสูญพันธุ์ตามกันไปด้วย มันก็เป็นความน่ารักที่เราเห็นพฤติกรรมของผึ้งทุกวันว่าเขาจะเข้าออกยังไง เขาจะ ทำอะไรเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากิ๊บอยู่ด้วยกันมาเนี่ยกิ๊บไม่เคยโดนต่อยเลยนะ แล้วไม่อยากโดนต่อยด้วย เพราะกิ๊บจะบอกน้องว่ากรุณาอยู่ใครอยู่มัน ไม่งั้นน่ะ น้องอาจจะต้องย้ายบ้านนะ คราวเนี้ย มันมีหลายครั้งแหละที่กิ๊บจะเห็นพฤติกรรมผึ้งที่เป็นแบบนี้ค่ะ ที่บินวนๆอยู่บนอากาศเห็นไหมคะ เป็นฝูงใหญ่ๆเลย อันเนี้ย แล้วก็ชอบมานั่งดูมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ เป็นหลายครั้งแล้ว เพียงแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่กิ๊บถ่ายวิดีโอละกัน มันเป็นพฤติกรรมของผึ้ง คือผึ้งอะ เวลาที่น้องอยู่ในรังเงี้ย น้องจะมีการแบบ คลอดนางพญาน่ะ เวลาที่น้องมีนางพญามาเนี่ย น้องก็จะแยกรัง ก็คือนางพญา2ตัวเขาจะไม่อยู่รังเดียวกันใช่ไหมคะ ก็ต้องแยกรังไปที่อื่น ลักษณะการบินวนอย่างเงี้ย คือการเหมือนเป็นการแยกรัง แล้วน้องก็มาพัก ข้างบนก่อน ก็ไม่รู้ว่าน้องมักง่ายหรืออะไรที่อยู่ตรงนี้ คือบ้านกิ๊บหันทางทิศใต้ และก็ต้นไม้ต้นนี้รับลมมากๆ มันไม่มีอะไรที่จะมาอยู่ได้หรอก ขนาดนกเวลามาทำรังอะ รังมันยังตกลงมาบ่อยครั้ง เพราะว่าลมมันแรงมากตรงนี้เนื่องจากมันเป็นทิศใต้ แล้วก็ตำแหน่งต้นไม้เนี่ยตั้งอยู่ตำแหน่ง ธนูลม ถ้าใครมีความรู้ทางฮวงจุ้ยก็คือจะรู้ว่ามันตั้งอยู่ตรงธนูลม ก็คือช่องว่างระหว่างบ้าน จะเป็นช่องที่ทำให้ลมผ่านค่อนข้างเยอะ เนี่ยน้องย้ายรังก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหตุผลที่เพิ่งย้ายรังจะมี2อย่างก็คือ1สภาพแวดล้อมที่อยู่อะไม่เหมาะสมแล้ว น้องรู้สึกว่าเป็นอันตราย น้องจะย้ายไปทั้งรังเลย แล้วก็จะเอาน้ำหวานอะไรไปด้วย ก็จะเหลือแต่แบบ รังเปล่าๆที่เป็นสีขาวๆ แต่อันเนี้ยน้องไม่ได้ย้ายรังนะคะ น้องแยกรัง ก็คือดังแล้วก็แยกวงมีนางพญา2ตัวแล้วฉันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แล้วล่ะ เราต้องแยกกันอยู่ กิ๊บเคยไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะว่าเขาบอกว่าบ้านเขาน่ะตอนแรกอะทำงานอะไรก็ติดขัดไปหมดเลย จนกระทั่งผึ้งย้ายมาอยู่ในบ้าน แล้วเขาก็เลยปล่อยให้มันอยู่ในบ้าน ปรากฏว่าธุรกิจที่เขาทำอะ มันกลายเป็นว่าแบบอยู่ๆส่งเสริมก้าวหน้ามากๆ และทำให้เขาน่ะ งานเติบโตอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเงินสดมาปิดบ้านภายในระยะเวลาเพียงแค่3ปีเท่านั้นเอง แล้วก็หลังจากนั้นผึ้งก็ย้ายออกไปตามเขาเรียกตามเหตุตามปัจจัยของผึ้งเนาะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันก็คงจะไม่เหมาะที่ให้เขาทำรังต่อไป แต่ว่างานของเขามันก็ไม่ได้หดหายไปไหนไง กิ๊บก็คิดว่าบางทีมันมาจังหวะในช่วงที่เรากำลังทำธุรกิจแล้วมันเติบโตคนก็อาจจะตีโยงไป แต่การตีโยงนี้ก็มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครใช่ไหมคะ ถ้าเขาจะคิดในแง่ที่ดีและอีกอย่างนึงน้องผึ้งเองก็ไม่ได้ถูกไล่ที่ เพราะว่าคนน่ะจะกลัวผึ้งมากแล้วก็จะไล่ที่น้อง แล้ว ตอนนี้คือผึ้งอ่ะถูกบุกรุกที่ที่เขาเคยอยู่ เพราะว่าตามป่าตามอะไรเนี่ยก็จะถูกเอาไปทำแบบเป็นหมู่บ้านจัดสรร เป็นโรงงาน เป็น ที่สันทนาการอะไรต่างๆ ผึ้งก็ถูกไล่เข้ามาทำในเมือง พออยู่ในเมืองปุ๊บน้องก็ถูกไล่ที่อีก มันก็เลยทำให้ผึ้งแบบลดประชากรลงไปค่อนข้างมาก เวลาผึ้งที่มาอยู่ในบ้านกิ๊บก็เลยจะไม่ค่อยไล่น้อง ยกเว้นว่าผึ้งนั้นน่ะเป็นผึ้งหลวง เพราะผึ้งหลวงอ่ะเขาดุ แล้วก็บริเวณบ้านกิ๊บน่ะกับสวนน่ะมันคือติดกันอย่างนี้เลย เนื่องจากบริเวณบ้านมันแคบมาก ถ้าเป็นผึ้งหลวงมาอยู่อ่ะ ก็คือยังไงก็ต้องแบบเชิญน้องย้ายไป เนื่องจากน้องดุ แล้วน้องก็คือเวลาที่เราเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่น้องจะมาต่อย เพราะเข้าใจว่าเราไปลุกลานค่อนข้างง่ายมาก เนื่องจากที่มันใกล้ แล้วเวลาเราเดินน่ะน้องก็จะประเมินแล้วแหละว่าเราเป็นอันตราย แต่ถ้าเป็นผึ้งแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ กิ๊บไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผึ้งอะไรนะ น่าจะเป็นผึ้งบ้านมั้ง อันนี้กิ๊บจะไม่ไล่ ที่เป็นตัวเล็กอะน้องเขาจะมีนิสัยที่ไม่ดุ แล้วก็แต่โดยปกติแล้วทั้งผึ้งหลวงแล้วก็ผึ้งตัวเล็กแบบนี้ค่ะ จะไม่อยู่ๆเขาจะไม่ไปต่อยใครหรอก ถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเราเป็นอันตราย ทีนี้กิ๊บเคยอ่านเจอในหนังสือเนาะ เขาบอกว่าผึ้งอะเวลาที่แบบมาตอมเราหรือมาไต่เราหรือมาใกล้เราเนี่ย เราห้ามทำลักษณะอาการที่เป็นการแบบเคลื่อนไหวไวๆหรือว่าปัดเขาเนี่ย เพราะเขาจะคิดว่าเราแบบทำอันตรายเขา แล้วเขาก็จะปล่อยเหล็กในออกมา จริงๆผึ้งเขาไม่อยากต่อยใครนะ เนื่องจากว่าในชีวิตเขาน่ะ ถ้าเขาปล่อยเหล็กในออกไป หมายถึงว่าเขาต้องแลกกับชีวิตเขาเลย ก็คือเขาปล่อยเรา ปล่อยเหล็กในใส่เรา เขาเองก็จะตายเหมือนกัน ฉะนั้นการที่เขาจะ ประเมินว่าเราเป็นอันตรายเนี่ย มันต้องรู้สึกว่า เราเป็นอันตรายและเขาถึงจะประเมินว่าเราสมควรนะ ที่เขาจะต้องแลกชีวิตเพื่อความปลอดภัยของรังของเขา อันทีนี้กิ๊บบอกแล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นทิศใต้น้องอยู่ไม่ได้ อาจมีจังหวะลมแรงมาน้องคงคิดได้แล้วล่ะ น้องย้ายมาอยู่ฝั่งบ้านเพื่อนบ้านของกิ๊บอีกฝั่งนึง แต่ฝั่งเนี้ยก็เป็นทะลุลมเหมือนกัน อย่าลืมเราเป็นหมู่บ้านจัดสรร กิ๊บก็คิดอยู่โอ๊ยน้องจะไหวไหม แต่ก็ไปอยู่ตรงนี้ซะแล้ว ก็หวังว่า จะปลอดภัย ปรากฏว่าน้องอยู่ได้ไปประมาณแบบ ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะ กิ๊บก็ตามดูพฤติกรรมน้องแหละ เพราะว่ากิ๊บก็แอบเป็นห่วงเขานะ เขาก็ต้องย้ายรังไปเนื่องจาก อย่างที่บอกว่าทิศใต้ลมมันจะเข้าแรงโดยเฉพาะตำแหน่งที่เป็นธนูลมก็สรุปว่าน้องก็คือย้ายไป ที่อื่นแล้วนะคะ เนื่องจากตรงนี้โล่งมากด้วยเพราะว่าเพื่อนบ้านกิ๊บเขาเพิ่งตัดต้นไม้ลงน้องก็มีความน่ารักดีเนาะ ถ้าใครมีผึ้งมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ เป็นผึ้งลักษณะนี้จริงๆน้องไม่ดุนะถ้าน้องมาใกล้เราก็คือทำตัวเฉยๆไว้ แล้วกิ๊บรู้สึกว่าน้องเขาชินกลิ่นด้วยเพราะว่าเวลาที่กิ๊บไปรดน้ำต้นไม้เขาจะไม่ค่อยรบกวนแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เดินผ่านมา แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ให้กิ๊บเขาจะออกมาแบบบินโฉบกิ๊บเห็นหลายครั้งแล้วว่าเขาอาจจะชินกลิ่นหรือว่าชินลักษณะก็ได้ โอเคค่ะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าถ้าผึ้งมาทำรังอยู่ที่บ้านเราต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับกิ๊บนะคะก็เตรียมตัวซื้อประกันอุบัติเหตุไว้ค่ะเพราะว่า ประกันอุบัติเหตุเนี่ยใช้ได้กรณีผึ้งต่อยหรือหมากัดด้วยก็ขำๆนะคะอยู่ที่วิจารณญาณของเจ้าของบ้านละกันค่ะ